กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห่ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับท่านวันนี้เองนะครับท่าน เห็นคน คมชัดเจ๋วทีเดียวครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับท่านเป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบพอสมควรครับท่านเพราะว่ารอยบุบรอยบี้เห็นไหมไม่ค่อยมีเลยครับแต่บอก ขอบวงกลมด้านนอกครับมีเหมือนกันครับแต่น้อยมากนะครับท่านไม่ใช่ไม่มีครับ เหรียญทุกเหรียญที่หลุดมือลงไปครับเหลี่ยมจะถูก พื้นมากกว่าครับ ก่อนอย่างอื่นเลยครับกระแทกพื้นทันทีครับ จะบุบบุบบี้บี้หรือไม่มันแล้วแต่เหรียญที่จะลงหนักลงเบาอะไรประมาณนั้นนะครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไร จำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับ เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ยคิวโพนิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีทองล้วนๆเนี่ยนะครับท่าน คิวโพนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับท่าน พูดไปพูดมาก็ผิดผิดผิดถูกอีกแล้วครับท่าน ต้องขอโทษขอไปพี่เพื่อนน้องท่านด้วยนะครับ ถ้าใจผมตัดออกนะครับมันก็ตัดไม่ได้แล้วนะครับแบบนี้ ยังไงก็พูดตามเลยตามเลยสุดท้ายมันก็ถูกอยู่ดีนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่าน ได้ฟังและได้ดูได้ชมแค่นั้นผมก็ดีใจแล้วครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้ นี่ครับมาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับนี่ คิวเปิลเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่าน ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านไหนดูสิครับเป็นยังไงมั่งเนี่ยคมชัดเจ๋วไหมคมชัดเจ๋วมากครับท่านรอยขูดขีดมีแน่นอนครับแต่น้อยมากครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้มาอย่างโชคโชนทีเดียวครับท่าน สำหรับเหรียญนี้นะครับ มาดูขอบเฟืองครับเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองเหรียญนี้ครับลุยใกล้ไปเลยครับลุยไกลมองก็ชัดนี่ครับโอ้โหครับสุดยอดครับเหรียญนี้ไม่มีการสึกหรอเลยนะครับเห็นชัดเจนมากครับท่าน รอยบุบรอยบี้มีไหมหมุนไปเรื่อยๆครับตรงกลางนะครับแต่ขอบเหลี่ยมวงนอกเลยมีแน่นอนครับไม่มีครับท่านตรงกลางไม่มีนะครับรอยบุบรอยบี้ครับ ขอบเฟืองสลับเรียบเหรียญนี้นะครับท่านไม่มีจริงๆครับ รอยบุบรอยบี้ แต่มีจะมีก็อยู่ที่วงขอบวงนอกนี่นะครับขอบนอกนี่นะครับมีครับท่าน มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรครับเนี่ยด้านหลังนะครับ ประเทศไทยครับอักษรบิว สำหรับอักษรบิวที่ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านจะได้มือรู้รู้ความรู้ว่า เป็นเหรียญอะไรอะไรนะครับสำหรับอักษรบิวนี้นะครับท่านพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับท่านโอ้โหครับสองห้าสามห้านะครับ ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับสำหรับปีสองห้าสามห้าเนี่ย ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับตามลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วสิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ เท่าไหร่ครับเนี่ย สามร้อยบาทครับท่าน เอ้ยพูดผิดเนี่ยจำนวนการผลิตครับท่านเมื่อกี้ จำนวนการผลิตอยู่ที่ สิบสามล้านสามแสน สิบสามล้านแปดแสนห้าหมื่นเหรียญ ห้าพันเหรียญนะครับท่าน สักจะมั่วไปใหญ่เลยนะผมเนี่ย สิบสามล้านแปดแสนห้าพันเหรียญนะครับท่านมองไม่ชัดแล้วเนี่ย มันอยู่ไกลครับโทษต้องขอโทษขอไปพี่เพื่อนน้องท่านด้วยนะครับท่าน สิบสามล้านแปดแสนห้าพันเหรียญนะครับท่าน ย้ำอีกทีนะครับ สิบสามล้านแปดแสนห้าพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับยูซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละสามร้อยบาทครับท่าน ทำไมถึงราคาแพงขนาดนี้ครับ หายากขนาดนั้นเลยเหรอทั้งทั้งที่จำนวนการผลิตทั้งสิบล้าน สิบสามล้านเศษเศษ สามร้อยบาทนะครับในระดับยูซีนี่ข้อมูลจะผิดพลาดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจครับ เพราะว่าข้อมูลมาแบบนี้ครับผมก็ต้องพูดแบบนี้ครับตามความจริงนะครับท่าน ใน ระดับยูซีสามร้อยบาทส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นี่ครับสำคัญครับสำคัญตรงนี้แหละครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ สี่สิบถึงหกสิบบาทเลยนะครับ